เรามาเรียนรู้เรื่องของ I-beam และ Insertion Point กันนะคะ เมื่อเราเลื่อนเมาส์ไปยังบริเวณหน้าของเอกสารนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตัวชี้เมาส์นะคะ จะเปลี่ยนเป็นรูปตัว I หรือเรียกว่า I-beam นะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าบริเวณดังกล่าวนะคะ สามารถพิมพ์หรือแก้ไขข้อความได้ โดยเราต้องคลิกเมาส์บริเวณที่ต้องการก่อน แล้วจึงจะเริ่มพิมพ์ข้อความหรือแก้ไขข้อความได้นะคะ เรียกง่ายๆว่า I-beam เนี่ยเป็นตัวกำหนดตำแหน่งการพิมพ์หรือแก้ไขข้อความนั่นเองนะคะ เมื่อเราคลิกเมาส์เพื่อกำหนดตำแหน่งการพิมพ์แล้วนะคะ เดี๋ยวจะขอคลิกเมาส์ลงไปก่อนนะคะ ตรงตำแหน่งหลังชื่อเนี่ยค่ะ จะปรากฏตัวกระพริบนะคะ หรือที่เราเรียกว่า Insertion Point หรือว่า cursor นะคะ ในตำแหน่งที่คลิกเมาส์ด้วย I-beam เพื่อแจ้งตำแหน่งที่ข้อความจะปรากฏเมื่อเราพิมพ์ข้อความนะคะ และ Insertion Point นะคะ จะเลื่อนไปอยู่ตำแหน่งท้ายตัวอักษรล่าสุด ที่เราพิมพ์เสมอเลยนะคะ เพื่อให้เราทราบว่าพิมพ์ไปถึงไหนแล้ว ในที่นี้จะขอพิมพ์ชื่อนามสกุลแล้วก็อีเมลของตัวเองดูนะคะ งองูนะคะ จะสังเกตเห็นนะคะว่า Insertion Point หรือว่า cursor นะคะ จะเลื่อนมาอยู่ตำแหน่งท้ายตัวอักษรล่าสุดเสมอเลย อยู่ที่ด้านหลังตัวงองูนะคะ ต่อมาจะคลิกที่นามสกุลนะคะ ต่อมาจะคลิกที่อีเมลนะคะ แล้วนี่ก็เป็นเรื่องของ I-beam แล้วก็ Insertion Point นะคะ